สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสักช่วงบ่ายสองนะฮะ วันที่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยนี่เลยครับห้าสิบหกก่อนเข้าช่วงสงกรานต์ ตอนนี้เรา อ่าหลังจากที่กลับมาจากนครปฐมนะครับ เรามุ่งหน้ากลับปทุมธานีลำลูกกานะครับ โดยใช้เส้นทาง สามสี่ห้านะครับ ตอนนี้เราอยู่พื้นที่ที่ด้านหน้าเราเป็น เข้าตัว อำเภอจังหวัดปทุมนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ทัศนวิสัยอยู่ประมาณร้อย ประมาณร้อยเมตรนะครับ แต่เมื่อสักครู่ตกหนักกว่านี้ เราเห็นสายฟ้าผ่าอยู่เยอะมากบริเวณนี้ ก็เลย หยิบ มือถือมาถ่ายบันทึกภาพสักนิดหนึ่ง แต่ตอนนี้เราเข้ามา ใจกลางของฟ้า โอ้โห เมื่อกี้เป็นไงครับ หนักมากสงสัยจะผ่า สายไฟแถวๆนี้แล้วครับ ผมผ่านเส้นทางนี้บ่อยนะฮะ ใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำ สังเกตฟ้าผ่านี้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะตั้งกล้อง สำหรับการถ่ายภาพฟ้าสายฟ้าฟ้าผ่านะครับ ก็แนะนำว่าพื้นที่ตรงนี้ฟ้าผ่าบ่อย อาจจะตั้งกล้องอยู่แถวแถวบางบัวทองนะครับ แล้วก็หันหน้า มาทางจังหวัดปทุม อันนี้เราก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ ผมเข้าใจว่าเป็นศูนย์กลาง ของของพื้นที่ฟ้าผ่าแล้วนะครับ โอกาสที่เห็นเป็นลำแสงยาวๆนี่ก็เลยค่อนข้างน้อย แต่จะเห็นแสงที่มันวูบวาบวูบวาบนะครับ เพราะว่าผ่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้นี่เอง เมื่อสักครู่ก็ก่อนจะข้ามสะพานมาก็สนั่นไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่ผมก็พยายามจะจับภาพให้ได้นะครับว่า ฟ้าผ่าแถวนี้มัน มี ปรากฏการณ์ความรุนแรงขนาดไหน นี่เรามองนี่คนนี้คือ ผู้ขับขี่ในวันนี้นะครับ คุณ น็อกเขาที่มือฉมังเลยครับ ฝนตกหนักขนาดนี้เป็นไงครับ แน่นอน ควบคุมรถยัง เป็นอย่างดีมากนะฮะ อย่าลืมนะครับ ขับรถท่ามกลางสายฝนขนาดนี้เปิดไฟหน้ากันด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนร่วมทางได้เห็นนะครับ หมายจะมีอุบัติเหตุแล้ว รถ ไซเรนวิ่งไป โอเคเรามาดูภาพด้านข้างของรถบ้างนะครับ ก็แถวนี้เป็นไงครับ ส่วนใหญ่ต้นต้นตาลจะเยอะนะครับ เป็นพื้นที่ปากแม่น้ำ ก็เลยอาจเป็นเหตุให้ มีโอกาส เกิดฟ้าผ่าเยอะเนื่องจากว่ามีการสะสมของแร่ธาตุภายในดินสูง นะครับ ผมเคยได้มีโอกาสมาติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าหรือว่าหัวล่อฟ้าแถวนี้ ค่ากราวนี่ดีมากนะครับ ระดับศูนย์จุดเลย นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เป็นค่าที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับ ระดับปัดน้ำฝนก็เกือบเร็วสุดนะฮะ
รู้สึกแล้ว
อ๋อ คุณนอกเขาบอกว่าเร็วสุดแล้ว
ตาได้แค่นี้แต่มาด้าอยากให้ดู
นะครับ อันนี้เรามุ่งหน้าที่จะเข้าไปทาง ปากเกร็ดนะฮะ เส้นทางนี้วิ่งไปเส้นไปปากเกร็ดได้ เราไม่ได้ไปทาง อ่ารังสิตนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ สายฝนกระหน่ำอย่างรุนแรง อ่า
ก็
ตอนนี้ก็จังหวะไฟเขียวพอดี
เราตัดค่ะ
อ่า เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ